อ่ะสวัสดีครับผม มาพบกับป๋าโอม Channel นะครับผมกับการรีวิวอีเวนต์เกมเศรษฐีนะครับผม วันนี้ก็น่าจะเป็นอีเวนต์การ์ดนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูประกาศนะครับ ในตัวเกมกันนะครับผม เอาวันที่ สิบห้า นะครับ ถึง สิบเก้า ตุลาบ่ายโมงครึ่งนะครับ เป็นตัวละครสุดฮิตที่กลับมาอีกครั้งนะครับ buff อัปเกรดเมื่อได้รับการอัปเกรดนะครับสวิชเอลนะครับไวเรน วาเลนไทน์นาโอมินะครับ ถึงเลเวล สามสิบ นะครับผม จะได้ status ควบคุมเต๋าบวก สิบ โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัส อาร์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนลดค่าซื้อต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดค่าผ่านทาง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก สิบ นั่นแหละสวิชเอลนะครับ buff skill เมื่อตกยังพื้นที่ของฉัน เพิ่มค่าผ่านทาง สอง เท่า โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นพื้นที่ในแถวทันทีนะครับ เมื่อตกยังพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่นะครับ สอง เท่า เอ่อ สองขั้นนะครับ ไวเรนนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างหรืออัปเกรดแลนด์มาร์กนะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์กแบบสุ่มนะครับ เมื่อเกิดคำเตือน victory ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขังฝ่ายตรงข้ามและยกเลิกทอยเต๋าสองครั้งนะครับผม วาเลนไทน์ นาโอมินะครับ เมื่อก่อสร้างสามอาคารนะครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังจุดสตาร์ทสองครั้งครับ เมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุม หรือพื้นที่พิเศษนะครับผม ระยะเวลาอีเวนต์นะครับ วันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า นะครับ บ่ายโมงครึ่ง สวิชเอล หนึ่งร้อย เพชรนะครับ ไวเรน หนึ่งร้อย เพชร แล้วก็วาเลนไทน์ นาโอมิ หนึ่งร้อย เพชรนะครับผม รายละเอียดคือเมื่อสุ่มแพ็กการ์ดพิเศษนะครับ บวกห้า จะแถมแพ็กการ์ดพิเศษบวกหนึ่งนะครับ ไอเทมกิจกรรมนะครับ ก็จะมีดาโกน่าวงกลม A นะครับ ดาโกน่าดาว A ดาโกน่าดาอ่าดาโกน่าร่ม A นะครับ ประแจสวิชเอล A บวก ตุ๊กตาจูน่า A บวกนะครับ ชุดโกลเด้นคาเรน A บวก เสื้อของไวท์คาไวท์เรนนะครับ ธนูมาสเตอร์นะครับ สมุดอัญเชิญเกรสนะครับ A บวก ตุ๊กตาของวาเลนไทน์นาโอมิ A บวก เชฟหมี A บวก แล้วก็เจ้าหญิงน้ำแข็ง A บวกนะครับ อืม ดาโกน่าวงกลมนะครับ A ดาโกน่าดาโกน่าวงกลม A นะครับนำมารวมกันจะได้ จะได้รับไอเทมทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นประแจสวิชชิเอลนะครับ ตุ๊กตาจูน่านะครับ ชุดโกลเด้นคาเรน A บวกนะครับผม แล้วก็ดาโกน่าดาว A นะครับ นำมารวมกันก็จะได้เสื้อของไวท์เรนนะครับ ธนูมาสเตอร์ A บวกนะครับ แล้วก็สมุดอัญเชิญเกรสนะครับผม ดาโกน่าร่มนะครับ A นำมารวมกันนะครับ จะได้ตุ๊กตาวาเลนไทน์นาโอมิ เชฟหมีดำนะครับ เจ้าหญิงน้ำแข็ง A บวกนะครับผม ในร้านค้าลูกอมดาวนะครับ จะมีแพ็กเกจวัตถุดิบ ตัวละครสุดฮิตกลับมาอีกครั้ง A หรือ A บวกนะครับ อ่า สี่พัน ลูกอมดาวนะครับ หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง account นะครับผม อีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับ วันจันทร์และวันพุธก็จะเป็นโกยเพชรโกยทองนะครับ โหมดจัดอันดับสุดสัปดาห์นะครับ ตัวละคร อ่า list แบนตัวละครนะครับลีลิสนะครับดาร์กลีลิสไดออนนะครับดาร์กไดออนแล้วก็ ดาร์กไดออนสิบวันนะ สิบครั้ง ที่เครื่องรางนะครับ ก็จะเป็นแปลงเวทมนต์นะครับ อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศ อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศหนึ่งวันสามวันนะครับ แล้วก็ ซุปเปอร์ขาช้างนะครับผม เฉพาะแผนที่สวนผลไม้นะครับผม วันที่สิบห้าถึง สิบสองนะครับ ล็อกอินและรับของรางวัลมากมาย <coughs> อีเวนต์ชุดวอร์มสีเขียวนะครับ เมื่อล็อกอินรับชุดวอร์มสีเขียวนะครับ ศูนย์ศูนย์สอง เอ นะครับ เมื่อเล่นแพ้หนึ่งครั้งรับชุดวอร์มสีเขียว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ หนึ่งครั้งต่อวัน ชุดวอร์มสีเขียว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ หนึ่ง หนึ่งใบ ชุดวอร์มสีเขียว ศูนย์ศูนย์สอง เอ หนึ่งใบจะรับ ห้าสิบ เพชรนะครับ ชุดวอร์มสีเขียว A ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ สามใบ ชุดวอร์มสีเขียว ศูนย์ศูนย์สอง เอ สามใบก็จะได้รับ อัญมณีสามเหลี่ยมพิเศษนะครับ หนึ่งครั้ง ชุดวอร์มสีเขียว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ ห้าใบ แล้วก็ชุดวอร์มสีเขียว ศูนย์ศูนย์สอง เอ ห้าใบ นะครับ จะรับ แพ็กการ์ดตัวละครสุดฮิต S บวกนะครับ ในแพ็กการ์ดนะครับ ก็จะมี ดาร์กไดออนนะครับ ชิเอล มิเมียนที่ถูกปลุกนะครับ เซียวลี่ โกลเด้นลีมัสนะครับ เขาอาคารัสนะครับ เขาเทอร์เซีย แรปเปอร์เอล่า แฟริสเตล่า แอมเบอร์นะครับผม อีเวนต์ชนะ Victory นะครับลาย Victory จะได้สิบเพชรนะครับ Tourism จะได้แพ็กการ์ดวัตถุดิบสุดฮิตที่กลับมาอีกครั้งนะครับ Color Victory จะได้สิบเพชรนะครับผม อ่า อีเวนต์เล่นรอบครบนะครับ อ่า เล่นหนึ่งรอบจะได้แพ็กการ์ดวัตถุดิบ สุดฮิตนะครับ เล่นครั้งที่สองจะได้ยี่สิบผงลึกลับนะครับ แล้วก็เล่นครั้งที่สามจะได้สามสิบลูกอมดาวนะครับผม นี่นะครับ สามารถ แลกได้นะครับ อันนี้แพ้ไม่เป็นไรนะครับ ที่ผมอ่านเมื่อกี้ นี่จะเป็นกิจกรรมการเล่นนะครับ แล้วก็ นี่นะครับทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีร่วมงานนะครับ วันแรกจะได้รับ หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับผม อ่า วันที่เจ็ดนะครับ จะได้ตั๋วแปรรูปนะครับ แม่นยำ นะครับผม แล้วก็เรียงไปเลยนะครับ ห้าร้อย แล้วก็วันที่สิบสี่จะเป็น อ่า เต๋านะครับ ออฟดับเบิล วันที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็น บัตร อ่า แสงแห่งเกียรติยศแบบเลือกนะครับผม อ่า อีเวนต์เล่นแผนที่สวนผลไม้นะครับ สิบครั้งก็จะได้ อ่า มาเบิลแสงแห่งเกียรติยศนะครับ ออกก่อร้างตอนเล่น ยี่สิบ ครั้ง เล่น สามสิบ ครั้งจะได้ออฟป้องกันนะครับ เล่น สี่สิบ ครั้งจะได้ แสงแห่งเกียรติยศที่เป็นไกด์นะครับผม ป้องกันการเรียกในเมื่อเล่นครบ ห้าสิบ ครั้งนะครับ ส่งไป cover ทอง ได้รับรางวัลนะครับ สิบ ครั้งนะครับ จะได้จี้ล้มละลายนะครับ ยี่สิบ ครั้งจะได้จี้ victory นะครับ สามสิบ ครั้งจะได้ อ่า ที่เขียนแบบนะครับ ห้าสิบ ครั้งจะได้หมวกครับผม อันนี้กิจกรรม นะครับ แล้วก็ กิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ รีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับผม ชวน สามสิบ คน สามแสนทองนะครับ ห้าสิบ คน ห้าร้อยลูกอมดาว แล้วก็ หนึ่งร้อย คนนะครับ ห้าร้อย เพชรนะครับผม อย่าลืมมาชวนเพื่อนนะครับ เพื่อรับเพชรนะครับผม อ่า อีเวนต์คร่าวๆก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ